พญาศรีสัตนคราชสร้างเศรษฐีใหม่ เก้าสิบ ล้าน หลายคนในสายมูเตลูเชื่อว่า พญานาคสามารถเปิดทางโชคลาภได้จริง และที่แลนด์มาร์คริมโขงจังหวัดนครพนม ก็มีเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่สร้างชื่อเสียงมากที่สุด ฉากปาฏิหาริย์เกิดขึ้นที่องค์พญาศรีสัตนคราช ประติมากรรมทองเหลืองลำตัวขดเจ็ดเศียร สูงร่วม สิบหก เมตร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง อำเภอเมืองนครพนม ผู้คนศรัทธาหนาแน่น จนมีคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัลสูงสุดถึง เก้าสิบ ล้านบาท จากการบนบานขอพรกับองค์ท่าน แม่ค้าลอตเตอรี่ที่แผงบริเวณนั้นเล่าว่า ตั้งแต่เปิดขายมีคนถูกเลขหนึ่งมาหลายราย มีผู้โชคดีได้เงิน สามสิบ ล้าน สิบสอง ล้าน หก ล้าน และรายใหญ่อีก เก้าสิบ ล้าน แลนด์มาร์คพญานาคแห่งนี้ช่วยปลุกเศรษฐกิจในพื้นที่ได้มหาศาล ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาไหว้ขอพร ทำให้รายได้จากการท่องเที่ยว ร้านค้า ที่พัก และการบวงสรวงลานพญานาค สร้างเม็ดเงินสะพัดนับร้อยล้าน หากคุณอยากลองเสี่ยงโชคหรือขอโชคลาภ พญาศรีสัตนคราช ก็กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หลายคนศรัทธาว่าพญานาคราชเปิดทาง เพียงแค่ตั้งใจขออย่างสงบ สมความปรารถนา โชคอาจไม่ไกลเกินเอื้อม ใครกด subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้คุณได้โชคใหญ่แบบไม่คาดคิด เงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จน ชีวิตดีขึ้นทุกวันครับ